ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม
ครับ
กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไกด์เช่นเดิมนะครับจะมาไกด์เกี่ยวกับตำแหน่งของเขาเรียกว่าข้อความที่สูญหายไปนั่นเองนะครับโดยเจ้าข้อความพวกนี้ครับมันก็จะนำพาเราไปพบกับสิ่งที่เรียกว่ากล่องทองอีกนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันก่อนเลยนะครับว่าไอ้เจ้าข้อความที่สูญหายเนี่ยจุดแรกอยู่ตรงไหนโดยจุดแรกมันก็จะเป็นจุดที่ผมยืนอยู่นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ย teleport มาตรงฟอนต์ฟูจิโตะนะครับตรงนี้นะครับหลังจากที่เรา teleport มาสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยหันหลังครับแล้วเพื่อนก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีเขาเรียกว่าสิ่งที่คล้ายๆเต็นท์อยู่นะโดยปกติเนี่ยตรงนี้ครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าไอ้กลมๆสายฟ้าอยู่นะเขาเรียกว่าเป็น barrier สายฟ้าอยู่นะมันต้องต้องแก้ puzzle ก่อนนะครับซึ่ง puzzle มันก็ไม่ได้แก้ยากมากมายครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าหลายๆคนน่าจะทำได้นะครับก็คือ เราก็ต้องไปแก้ puzzle ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเปิด นี่นะ puzzle ก็จะอยู่ข้างหลังตรงนี้เลยครับเนี่ยครับแล้วก็ตีครับให้มันแบบเป็นสีเดียวกันให้หมด เนี่ยครับแล้วเขาเรียกว่า barrier สายฟ้าก็จะหายไปนั่นเองครับทีนี้พอเราเข้ามาสำรวจแล้วเนี่ยเราก็จะเจอข้อความที่หายสาบสูญไปครับก็คือข้อความนี้ข้อความที่สูญหายแล้วกันนั่นเออเดี๋ยวผมจะเรียกมัน epic เกินไปโดยเนื้อหาใจความเป็นยังไงนะเมื่อผมอ่านแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้อ่านข้อความไปเนี่ยมันก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจอยู่ประมาณหนึ่งเลยครับก็คือมีคนที่ชื่อว่าถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิดนะครับเขาจะชื่อว่าเอ่อมาซาฮิโตะนะครับคือมาซาฮิโตะเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะเป็นแม่ทัพคนก่อนซาระนะครับเป็นแม่ทัพก่อนคุโจซาระของเราอ่ะใช่แล้วซึ่งหลังจากที่มาซาฮิโตะนะครับขนกองกำลังเข้ามาบุกที่เกาะยาชิโอริเนี่ยครับเขาก็ได้เขียนจดหมายรายงานเกี่ยวกับเรื่อง Tatarigami ครับก็คือไอ้ Tatarigami เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นจิตชั่วร้ายนะครับเป็นจิตอาฆาตที่มันเหมือนมันเหมือนเป็นคำสาปอะพูดแบบนี้ละกันมันเหมือนเป็นคำสาปเป็นบาปเหมือนกับที่เซียวโดนนะครับพอขึ้นมาที่เกาะยาชิโอริแล้วเนี่ยเหล่าทหารนะครับก็ได้โดน Tatarigami เนี่ยเล่นงานเข้าไปครับโดยมาซาฮิโตะที่เป็นแม่ทัพตอนนั้นเนี่ยก็เลยเขียนจดหมายไปหาท่านผู้นำไอ้ท่านผู้นำตอนนี้ผมไม่รู้ว่าหมายถึงโชกุนหรือว่าหมายถึงใครที่มียศสูงกว่ามาซาฮิโตะนะครับแต่ คือผู้นำเนี่ยครับเขากลับไม่แสดงท่าทีที่แบบเห็นใจเลยแต่กลับแสดงความโกรธเกรี้ยวออกมาแทนนะครับซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับไอคนที่เขียนข้อความนี้นะครับมันเลยถูกส่งให้ไปตรวจสอบสถานการณ์บนเกาะยาชิโอริครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เขียนรายงานตามความจริงไปผมก็ค่อนข้างเชื่อนะครับว่าคนที่ส่งไอ้เจ้าหมอนี่มาเนี่ยเขาคงจะสงสัยในตัวมาซาฮิโตะนะครับว่าเฮ้ยคือกลัวพวกผู้ต่อต้านหรือเปล่าทำไมถึงไม่ไม่บุกไปสักทีแบบ Tatarigami เนี่ยมันเป็นเพียงสิ่งที่เรียกว่ากุขึ้นมาเองหรือเปล่านะอะไรประมาณนั้นนะก็เลยส่งไอ้ผู้ตรวจสอบไอ้ไอ้หมอเนี่ยครับมาตรวจสอบนะครับซึ่งก็ไม่ได้มาตรวจสอบอย่างเดียวนะครับก็คือเขาเนี่ยถูกส่งมาเพื่อปลุกขวัญกำลังใจของท่านมาซาฮิโตะหรือก็คือน่าจะเป็นแม่ทัพของโชกุนณเวลานั้นนะครับให้มาซาฮิโตะเนี่ยบุกไปยังแหล่งกบดานของไอ้เจ้าพวกเขาเรียกว่าพวกทรยศหรือก็คือพวกกลุ่มต่อต้านแล้วกันนะครับแล้วก็จัดการพวกเขาในทีเดียวซึ่งถ้าเกิดมาซาฮิโตะทำไม่ได้เนี่ยครับท่านผู้นำเนี่ยก็จะปลดมาซาฮิโตะออกจากตำแหน่งแม่ทัพนะครับแล้วก็แต่งตั้งคุโจซาระขึ้นมาแทนต่อมาก็ตามข้อความนี้เลยครับก็คือเขาได้ขึ้นเกาะแล้วก็มุ่งหน้าลงใต้ต่อไปตั้งค่ายตามกระดูกงูแล้วก็บุกโจมตีตามโอกาสนะครับก็คือแบบซุ่มโจมตีตามแผนนั่นเองนะซึ่งก็ดูเหมือนว่าในเกาะยาชิโอริเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่เพียงกลุ่มต่อต้านเท่านั้นแต่มันกลับมีโจรสลัดด้วยครับที่อยู่ในฟอนต์มูเมอิแบบตรงทางใต้นะครับคือมันก็เขาเรียกว่ากลุ่มกองกำลังของโชกุนหรือกองกำลังทหารนะครับจะจัดการเตรียมการค้นหาเกี่ยวกับไอ้พวกโจรสลัดในภายหลังโอเคประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูไอ้เจ้าข้อความที่สูญหายในในส่วนที่สองกันต่อเลยนะครับโดยไอ้ส่วนที่สองนะครับมันก็จะอยู่บริเวณประมาณตรงนี้เลยนะครับเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นไอ้ตรงเขาเรียกว่าไอ้ตรงจุดสีน้ำตาลนะครับคล้ายๆเต็นท์นะก็ให้เรา warp ไปที่เจ้าเอ่อ dungeon โถงใบไม้แดงนะครับก็ warp ไปแล้วก็วิ่งไปเอานะหลังจากที่ warp มาแล้วก็ตามทางเลยครับเราก็ไปตรงไอ้เจ้าตรงส่วนที่เรียกว่าเต็นท์ของไอ้เจ้าพวก เอ่อไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นของใครอะ <laughs> มันเป็นของใครนะไอ้ไอ้ทหารคนนั้นอะเออ ไอ้ทหารที่มันถูกส่งมาผมเรียกว่าท่านผู้ตรวจการแล้วกันนะครับโอเคไป โอเคครับหลังจากที่เราจัดการไอ้เจ้าพวกลูกกระจอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้เราเดินตรวจสอบนะครับ โอเคแล้วเราก็จะพบกับไอ้ข้อความที่สูญหายอยู่บนกล่องตรงนี้นั่นเองครับก็เดี๋ยวผมอ่านแล้วเดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ฟังเหมือนเดิมเนาะ โอเค หลังจากที่เราอ่านจบแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าผู้ตรวจการครับ มันก็บอกว่าบริเวณแถวนี้นะครับ มันเป็นที่ชุกชุมของเหล่าโจรสลัด แล้วก็เหล่าโจรรวมถึงไอ้พวกหนีทหารด้วยนั่นเองนะครับ โดยจุดสำคัญที่สุดของบริเวณนี้มันก็คือเจ้าเรือตรงนั้นครับ เรือตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเป็นจุดที่สำคัญมากๆ เนื่องจากมันเป็นที่ซ่อนของแบบสมบัติที่ถูกขโมยมา มันเป็นที่ซ่อนของโจร มันเป็นที่ซ่อนของโจรสลัด มันเป็นที่ซ่อนของแบบไอ้พวกหนีทหารด้วยนั่นเองครับ โดยเขาหลังจากที่ส่งลูกน้องออกไปลาดตระเวนนะครับ เขาก็พบเห็นโจรสลัดเนี่ยลาดตระเวนบริเวณนี้แบบเยอะมากๆเลยครับ เขาก็เลยคิดว่าไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้นานนะครับ โดยจุดต่อไปที่เขาจะไปตั้งแคมป์เนี่ย มันก็อยู่บริเวณไอ้เจ้าหัวงูนะครับ กระดูกหัวงูนะ ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับเจ้าตัวของไอ้เจ้าผู้ตรวจการคนนี้นะครับ ก็คือเขาเนี่ยนะครับเริ่มมีเลือดกำเดาไหลออกมา แล้วก็เริ่มฝันร้ายนั่นเองครับ โดยเขาบอกว่าเกาะทางตะวันตกเนี่ยครับที่จมอยู่ในทราย เดี๋ยวผมค่อนข้างเชื่อว่ามันคือเกาะนี้นะ เนี่ยเออ ไอเกาะเนี่ยที่จมอยู่ในทรายดูดอะไรของมันเนี่ยครับ ประมาณนี้ผมว่าเกาะตรงนี้แหละ มันบอกว่าตรงเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับสิ่งที่แบบชั่วร้ายอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ในคำพูดของไอ้เจ้าตัวผู้ตรวจการนะ โอเค เดี๋ยวงั้นเราไปดูตรงแคมป์ต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าเนื้อเรื่องถัดมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร โอเคครับ จุดต่อมาก็ตามที่เนื้อเรื่องมันอธิบายไว้เลยนะ ว่าเรา มันจะมาตั้งแคมป์บริเวณ Serpent Head ใช่ไหม ก็น่าจะประมาณตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆใน teleport มาตรงที่พำนักแห่งแดนทมิฬแล้วกัน เมื่อมาถึงแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายมาเลยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันมีเต็นท์อยู่นั่นเองครับ โดยเดี๋ยวเราก็เข้าไปสำรวจกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจอไอ้ตรงข้อความที่สูญหายเนี่ย ผมก็จะอ่านนะ แล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับ หลังจากที่ผมอ่านข้อความเนี่ยนะครับ ก็คือไอ้เจ้าผู้ตรวจการคนนี้ครับ หลังจากที่มันมาอยู่ที่นี่ครับ คือไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับมันเนี่ยมันทำให้มันเชื่อสนิทใจแล้วนะครับ ว่าไอ้ Tatarigami ที่ไอ้เจ้าเขาเรียกว่าแม่ทัพคนก่อนเนี่ยเคยพูดเอาไว้หรือเคยเขียนรายงานไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงแน่ๆนะครับ โดยคนเขาเรียกว่าคนในคณะเดินทางของมันทั้งหมดเนี่ยหรือคนในกองทัพของมันทั้งหมดเนี่ยครับเริ่มที่จะเลือดกำเดาไหล แล้วก็เริ่มที่จะแบบฝันร้ายขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนั่นเองครับ ในตอนนี้มันก็เลยแบบเชื่อแล้วว่าเฮ้ย Tatarigami เนี่ยมันคือเรื่องจริงนั่นเองครับไอ้เจ้าวิญญาณของเทพอสูรตัวเนี้ยเทพงูตัวเนี้ยครับมันเป็นของจริงครับ ซึ่งมันก็จ้องมองมาที่พวกเขาอย่างอาฆาตแค้นนั่นเองครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับไอ้เจ้างูยักษ์เนี่ยนะครับมันเป็นวิญญาณอาฆาตแค้นแล้วมันก็จ้องมาครับคือมันมันก็ไม่ได้มีแค่อาการเลือดกำเดาไหล แล้วก็ไม่ได้มีแค่อาการฝันร้ายเท่านั้นนะครับมันยังมีผื่นขึ้นตามผิวหนังแล้วครับแล้วก็หน้าอกเนี่ยยังรู้สึกคันแล้วก็ชื้นอยู่บ้างแล้วมันเหมือนโควิดเลยว่ะ <laughs> นั่นแหละครับแม่ตรงเนี้ยมันเลยค่อนข้างเชื่อแล้ว Tatarigami เนี่ยมันไม่ใช่ข่าวลือโอเคทีนี้เนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยมันก็บอกว่ามันจะหันหน้าไปทางเหนือครับมุ่งหน้าไปแถวๆหมู่บ้านฮิกินะครับเพื่อที่แบบว่าจะสอดส่องกิจกรรมแล้วก็ดูว่าเจ้าโจรสลัดเนี่ยมันทำอะไรนะครับเพราะหมู่บ้านฮิกิเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงไงถ้าเกิดเราอยู่ที่สูงแล้วก็มองลงมาแล้วก็จะเห็นกิจกรรมของไอ้เจ้าโจรสลัดเนี่ยชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมทีนี้ตรงนี้ครับผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าท่านผู้นำที่เขาหมายถึงเนี่ยมันไม่น่าจะใช่โชกุนนะแต่น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งครับเนี่ยครับโดยไอ้เจ้าผู้ตรวจการคนนี้ครับมันบอกว่ามันได้รับบทเรียนคำสอนจากท่านผู้นำมาว่าความเร็วของทหารคือสิ่งสำคัญคือเราเห็นผู้ลี้ภัยแล้วก็คนป่วยเนี่ยเราจะต้องไม่มีความเมตตาในข้อความตรงนี้มันค่อนข้างสื่อถึงนะครับว่าถ้าเกิดเห็นคนลี้ภัยหรือคนป่วยก็ตามเนี่ยต้องให้ฆ่าทิ้งนะครับคือวิธีการฆ่าก็คือล่อให้พวกเขาเหล่านั้นไปรวมตัวที่ท่าเรือครับจากนั้นก็ล่มเรือของพวกเขากลางคันนึกออกไหมก็คือล่มเรือเหมือนกับแบบทำให้เรือแตกแล้วให้จมน้ำกันตายอะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแต่มันอาจจะหมายถึงว่าคำว่าล่มเรือเนี่ยก็คือน่าจะหมายถึงแบบไม่ให้พวกเขาหนีได้หรือเปล่าเออแบบว่าปิดทางหนีทีไล่ให้หมดทุกทางอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ถามถึงเรื่องราวของไอ้พวกผู้ต่อต้านนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ Tatarigami หรือวิญญาณร้ายของเจ้าเทพอสูรงูยักษ์ตัวเนี้ยครับมาขัดขวางการปกครองของโชกุนนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามซึ่งผมคิดว่ามันเป็นผลพวงจากการต่อสู้กันครั้งที่แล้วของโชกุนกับเอ่อเขาเรียกว่าเจ้างูยักษ์เนี่ยนะครับก็เป็นผลพวงจากความขัดแย้งกันระหว่างเกาะยาชิโอริกับเกาะนารุคามินั่นแหละครับคือเขาก็กัดกันมาตั้งนานแล้วนะก็คือเจ้าเกาะยาชิโอริเนี่ยมันก็จะมีศาลเจ้าซังโกโนมิยะใช่ไหมครับซึ่งนับถือเจ้างูเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทพอสูรส่วนเจ้าเกาะเขาเรียกว่าเกาะเอ่อนารุกามิเนี่ยครับเขาก็นึกนักเขาเรียกว่านับถือจิ้งจอกแล้วกันนะครับนับถือจิ้งจอกแล้วก็เหมือนกับว่าเขามีความเชื่อคนละแบบนะผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นชนวนในการสงครามที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้วนะครับแต่ร่องรอยจากสงครามเนี่ยครับนี่ก็คือเป็นรอยดาบเอ่อมุโซโนฮิโตทาจิของโชกุนครับที่ผ่าเกาะออกเป็นสองซีกนั่นเองครับก็ต้องเออรอดูนะว่าสรุปแล้วเนี่ยต้นเหตุของสงครามมันคืออะไรตอนนี้เนื้อเรื่องก็ยังไม่เปิดเผยนะครับแต่ที่แน่ๆคือเนื้อเรื่องของไอ้เจ้าผู้ตรวจการคนนี้เนี่ยน่าสนใจอย่างมากครับเพราะว่ามันก็กล่าวถึงเขาเรียกว่าหัวหน้าหรือว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าแม่ทัพละกันเออเป็นแม่ทัพคนก่อนคุโจซาระนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะโอเคครับก็ตามคำบอกของไอ้เจ้าเขาเรียกว่าไอ้เจ้าผู้ตรวจการเลยแล้วกันนะครับก็มันบอกว่ามันจะขึ้นไปที่หมู่บ้านฮิกิใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้เลยครับเนี่ย teleport มาตรง statue ใกล้ๆบริเวณหมู่บ้านฮิกิแล้วกันโอเคเมื่อมาถึงแล้วเราก็ให้วิ่งลัดหมู่บ้านมาเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นจุดสีน้ำตาลใน map นะครับมันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้อ่านไปเนี่ยนะครับ คือตอนนี้ครับไอ้เจ้าผู้ตรวจการเนี่ยมันกำลังอยากจะคุยกับคนในหมู่บ้านแล้วครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับว่ามันมีคนแบบมีทหารหนีทัพเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ แต่เขาก็ได้ส่งซามูไรที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านครับ คือไอ้ซามูไรคนนั้นเนี่ยมันก็ไปนานมากแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่กลับมันสักทีเว้ย ทีเนี้ยไอ้เจ้าผู้ตรวจการเนี่ยครับมันก็เลยส่งคนไปตามอีกคนนึงครับ ซึ่งหลังจากที่ส่งคนไปตามอีกคนนึงเนี่ยครับเขาก็ส่งไปตามรอครึ่งชั่วโมงครับเขาบอกว่าเขาจะรอครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดแบบว่าครึ่งชั่วโมงยังไม่กลับมาเนี่ยแสดงว่าหมู่บ้านฮิกินะครับให้ความช่วยเหลือกับกบฏนะ ประมาณนั้น แต่ว่าหลังจากที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยครับพบว่ามีคนอยู่เต็มหมู่บ้านเลย แต่หัวหน้าหมู่บ้านไม่อยู่ครับพอหัวหน้าหมู่บ้านไม่อยู่ครับ แล้วก็สถานการณ์มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จากนั้นข้อความก็ถูกตัดหายไปครับ ซึ่งผมคิดว่าเอ่อมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าผู้ตรวจการคนนี้วะเนี่ย น่าจะโดนลุมยำหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับว่ามันจะมีอะไรให้เราได้เซอร์ไพรส์นะ โอเคครับ จุดต่อมา มันจะอยู่บริเวณเกาะเกาะนี้นั่นเองครับ ก็ให้เราไปที่เกาะเกาะนี้โดยการใช้เรือบริเวณตรงนี้ไปนั่นเองนะครับ โอเคไป โอเค เพื่อนๆจะเห็นนะครับ พอเรามาที่เกาะนี้หลังจากที่เราอ่านข้อความหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม มันก็จะปลดล็อกเจ้ากล่องทองออกมานะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเปิดกล่องทองเนี่ย ผมขออ่านข้อความตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุที่เจ้าตัวของผู้ตรวจการคนนี้ถูกส่งมาเนี่ยมันเพราะเหตุอะไรนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ คือไอ้เจ้าตัวของไอ้เจ้าคนนี้ครับ ไอ้เจ้าผู้ตรวจการเนี่ย ฟันหนึ่งซี่สองซี่สามซี่เนี่ยมีเลือดสีดำไหลออกมา คลื่นสีดำเนี่ยประมาณนี้ครับ คือมันก็รู้สึกคัน ผมว่ามันน่าจะโดนคำสาปเล่นงานจนแบบ น่าจะ น่าจะเกือบแบบ น่าจะตายอ่ะ น่าจะเกือบตายอ่ะ ทุกคน get get feel ไหม ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าซูซูโนะหรือก็คาคาเงโมโตะนะครับ คาเนโมโตะเนี่ยมันก็เป็นลูกน้องของเจ้าไอ้คนคนนี้นั่นแหละนะครับ ก็มาผมก็ไม่รู้ว่าเขาพนันอะไรกันนะใครที่มีเนื้อเรื่องหรือว่ารู้เนื้อเรื่องตรงส่วนไหนเนี่ยก็เสริมได้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับ อืมไอ้เจ้าเนี่ยครับในหัวเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง มันบอกว่ามันไม่อยากให้งูงอกในแบบหัวมันไม่อยากให้งูเนี่ยงอกขึ้นมาในสมองของมันนะครับ คือมันบอกว่ามันไม่อยากได้ยินเสียงเขา เขาที่ว่าเนี่ยผมค่อนข้างคิดว่าเป็นวิญญาณอาฆาตของเจ้างูนะครับ อืม เนี่ยครับแล้วมันก็แบบขออภัยด้วยท่านผู้นำสมบัติเป็นของผมผมคิดว่ามันมีนัยยะบางอย่างนะครับแบบว่าไอ้เจ้าผู้นำนั่นเลยส่งเจ้านี่มาส่วนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับมันก็บอกว่ามันเนี่ยกำลังถูกหลอมละลายด้วยเสียงกระซิบของเขาเขาคนนั้นนะผมคิดว่าน่าจะคือเจ้างูครับ เออนะก็เขาเรียกว่าคำสาป Tatarigami เนี่ยตรงเนี้ยก็ค่อนข้างแสดงให้เราเห็นแล้วนะครับว่ามันอันตรายมากแค่ไหนคืออันตรายมากเลยนะใครที่โดนคำสาปเนี้ยสาปไปแล้วโดนคำสาปงูเข้าไปเนี่ยครับแบบเละแน่นอนครับร่างกายเนี่ยก็จะคือมันไม่ได้กลายพันธุ์นะแต่มันเหมือนกับมันเป็นโรคอ่ะมันอารมณ์เหมือนโรคอ่ะนึกออกปะเลือดออกตามไรฟันเลือดเลือดเป็นสีดำมีผื่นพุดพองคันฝันร้ายนะครับก็เป็นคำสาปที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ quest นี้เนี่ยมันก็ไม่เชิง quest หรอกมันเป็นจุดที่บอกเนื้อเรื่องของเราเพื่อขยายความเข้าใจของ Tatarigami แล้วกันนะครับว่ามันสำคัญแค่ไหนส่วนของที่สามารถได้มาเป็น bundle เนี่ยหรือของตอบแทนในการตามหาเนื้อเรื่องในส่วนเนี่ยครับก็จะเป็นกล่องทองที่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับประมาณนั้นครับเพื่อนๆก็เนื้อเรื่องของเขาเรียกว่าเนื้อเรื่องของไอ้เจ้าผู้ตรวจการก็น่าจะมีประมาณนี้ครับโอเคครับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับวันนี้เนี่ยยังไงเนี่ยใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ